ส่วนลูกน้ำน้ำเงินครับ สาวน้อยปิยากร สาวน้อยปิยากรเดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร ส่วนสุวรรณหงษ์ม้าเหล็กครับเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี ดูสิว่าสกลอุดร ใครจะเป็นฝ่ายหัวชัย ใครจะเป็นฝ่ายขุมตายเขียวครับเที่ยวนี้
ซึ่งทั้งคู่ ต่างแข่งมาแล้วคนละสองเที่ยวชนะมาแล้วคนละหนึ่งเที่ยว
ใช่
หากชนะนี้นั่นเป็นอันดับสองนั่นหมายถึงไม่ได้ชิงชนะเลิศ หากพลาดท่าปลาชัยแพ้มาก็ต้องชิงอันดับสาม มีความหมายเหลือเกินระหว่างอุดรกับสกลนคร เรือทั้งคู่นิ่งแล้ว ล่องน้ำแดงสุวรรณหงส์มาเหล็กล่องน้ำน้ำเงินสาวน้อยปิยากร หนุ่มน้อยหน้ามนคนอุดรธานีกับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนสกลนครใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศใครจะพลาดท่าไปชิงอันดับสาม
Two หนึ่งสองสาม
ขณะนี้เรือทั้งคู่ นิ่งแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ เอาละครับดูสิว่า จะเป็นพี่น้องฝั่งรัง
ออกออกมา ไม่เรือคู่ที่ห้าระบาดสามสิบไปแล้วสุวรรณหงส์มาเด็กร่องนั้นเป็นหนุ่มน้อยจ้า กุโบยร่องน้ำเงินสาวมีวันจากสกลนครกันนี้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มน้ำแตกกระจงกระจายกระจายกระจายกระเจียวกระจายกระจงกระจายสวายไงพวกท่านเรือมาสู้มาช่วยมาน้อยมาใหญ่มาไหลมาล้ำมากระป๋องปลาต้องโกนี้ไปไหนขณะนี้เรือต้องออกมาแล้วนะมันจะแตกแบบนี้จะซีไปยังกันนี้มองด้วยด้วยสถาน มาดูร่องน้ำแดงเหนือหน้าร่องมันเป็นร่องน้ำแดงสุวรรณหงส์ดูดีกว่านิดว่ายังไงหลังเราพี่ยากรเริ่มหมดเริ่มแดงเริ่มรู้ตัวว่าเริ่มหมดเริ่มเหยียดเริ่มเสียเริ่มสีขึ้นมาจะดีได้หรือไม่ขณะนี้ดูดีกว่าต้องเป็นสุวรรณหงส์นะจ๊ะ
สุวรรณหงส์ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างต่างเรือเรือเรือรถเจ้าเรือดีนี่นะสามารถเป็นยกคนต่างคนต่างคนไปคนคนไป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 เอาไปลงน้ำเนี่ยลงน้ำเนี่ยเรือดีเรือดีรถมาเลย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 จะแซงมาเลยจะแซงมาเลย
จะแซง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 มาเลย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 จะแซงเรือของเรา เข้าเส้น
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม
ครับ เรือคู่ที่ห้านะครับ เป็นการพายกันระหว่างร่องน้ำแดงสุวรรณหงส์มาเอก นะครับร่องน้ำน้ำเงินสาวน้อยปิยากร ซึ่งเป็นการชิงเข้า ที่หนึ่งที่สองของสายนะครับ เป็นการตัดสินครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินเรืออยู่ร่องน้ำ น้ำเงิน นะครับสาวน้อยปิยากรครับเป็นเรือชนะ ส่งผลให้สาวน้อยปิยากรเข้าไปชิงชนะเลิศแน่นอนนะครับสำหรับ ครับ สุวรรณหงส์มาเหล็กอ่าช่วย
ไม่ชนล็อกน้ำมันไม่แรง
ช่วยสุวรรณหงส์ด้วยนะครับเรือกู้ภัยนะครับ เพราะว่ากระแสน้ำ
เห็นไหม
ดีนะน้ำยังไม่ไหลแรงถ้าไหลแรงนี่เรือลักษณะนี้นี่หักครึ่งได้นะครับ ทีมเรือนะครับทีมเรือ ระวังนะครับเสาสะพานนะครับตอหม้อนะครับ กู้ภัยครับกู้ภัยครับเข้าช่วยเหลือ
วางน้ำเลยวะ
ฝีพายสุวรรณหงส์ด้วยนะครับ
ใช่ใช่
เออมาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้วครับ กินข้าวอยู่กับว่างขึ้นขอบกันนายเอ้ย เออมาแล้วเดี๋ยวเรือ ชนเสาตะหม้อนะครับอันตรายนะครับเออ
เข้าตอม่อเลยนะ
เอาเอาครับดูกันครับดูแลกันครับเราเน้นความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภททั่วไปหรือประเภทเยาวชนประเภทสามสี่พายนะครับ
เนี่ยเรือเพิ่งไปเนี่ย เนี่ยเราเพิ่งไป ต้องไปดึงท้ายก่อนนะ
ครับ ช่วยเลยนะครับอย่าให้เรือไปชนตะหม้อนะครับ
ไม่ทันแล้วมั้งนะ อย่าเอายากเลยขนาดเรือไหลช้าๆเนี่ย
นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับเออไปแล้วครับเรือดีเลยครับทั้งสองลำนะครับ
ตีนยันไม่ได้อะ ตีนยันตอหม้อไว้
เออช่วยดึงไว้นะครับอย่าให้เรือเข้าไปชน
ตีนยันตอหม้อไว้แล้วก็ปล่อย
ตอหม้อนะครับเออพายุเข้าฝั่ง
ต้องดึงท้ายอ่ะรีบดึงอ่ะ มัวแต่ดู ได้ไหมเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
หักแล้วมั้ง เรือหักในงานเข้าเลยเนี่ย ลำหนึ่งก็สองสองแสนสามแสนเลยนะ
ครับ
หักแล้ว
ยินดีด้วยนะครับร้อยปียกรนะครับโอ้โหสุดยอดครับเข้ามาชิงชนะเลิศ นะครับก็ พอประใสแน่นอนแล้วนะครับเออ ซึ่งใสกับสาวสวยนี้
เรือล่มได้ไงวะเนี่ย
ก็จะตามไปครบตามโปรแกรมนะครับ
เหรอ หัวหักแล้วน่ะหัวไปแล้วน่ะ
นะครับคู่ต่อไปนะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นบอลพระใสกับเรือ สาวน้อย
น่ะ
พิสานะครับขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าเนาะก็ยังถือว่าโชคดีครับที่กระแสน้ำไม่แรงถ้าจะเป็นน้ำโขงแถวบ้านผมนี่เรือหักครึ่งเลยนะครับถ้าไปอยู่ใกล้ๆตอแม่สะพานลักษณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีความปลอดภัยนะครับของลำน้ำพอง
หัวหัวหักแล้ว น้ำก็ไม่มีคลื่นอะไรนะ
นะครับก็ถือว่า
เรือล่มได้ไงวะเนี่ย
ท้ายลงก่อน
ฮะ
น้ำเข้าท้าย
เหรอ
มันเอียง
เอียง ไม่ได้ดูด้วยครับ
นะครับแม่ รออีกสักประเดี๋ยวนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา นะครับ
ก็เนี่ย
หนึ่งกู้ภัยไม่ได้สแตนด์บาย
ไม่ได้ standby
สองช้า